สวัสดีครับ เครื่องฉีดน้ำตัวเล็กนะครับ ก็ลูกค้าไม่ได้แจ้งอาการนะครับ อันนี้ลูกค้าใส่กรองมาชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมแนะนำเป็นกรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นหัวต่อกับวาล์วปลดเร็วนะครับ ผมไม่แนะนำวาล์วแบบนี้นะครับ มันไม่มีกรองครับ ผมแนะนำเป็นกรองสองชั้นเลยครับ ก็หลังจากที่ได้เครื่องมาเรามา test เครื่องกันเลยนะครับ เครื่องมีอาการ ฉีดได้นะครับ หลังจากนั้นก็เครื่องตัดไปเลยครับ เนี่ยครับ อาการนี้ผมรู้เลยครับ เป็นที่อะไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นที่อะไร ก็เปิดเครื่องมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะยกมอเตอร์ออกมาข้างนอกนะครับ เราต้องยกออกมาทำงานข้างนอกครับ หลังจากที่ถอดมอเตอร์ออกจาก body นะครับ เราจะมาดูตรงสวิตช์แรงดันนะครับ สวิตช์ pressure นะครับ ซึ่งตอนที่มันมีแรงดันนะครับ ตัวก้านสวิตช์เนี่ยจะไปดันให้มอเตอร์หยุดทำงานนะครับ เมื่อไหร่ที่แรงดันลด ก้านสวิตช์จะสั่งเปิดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามีแรงดันแล้วก้านไปสั่งปิด แล้วก้านไม่สั่งเปิดนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ผม ลอง test แล้วนะครับ ติดแล้วนะครับ เนี่ย ก็แสดงว่าไม่มีแรงดันแล้วมันสั่งเปิดได้นะครับ ก็อันนี้อาการนี้รู้อยู่ครับ แกะดูเลยครับ ผมสันนิษฐานนะครับ ก้านสวิตช์นะครับ งอนะครับ คดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าก้านสวิตช์เป็นแบบไหนครับ เนี่ยครับ ก้านสวิตช์จะเป็น ยาวๆอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมเปลี่ยนยกชุดเลยนะครับ เครื่องฉีดน้ำถ้างอหน่อยนึงสปริงหักข้อนึงหรืออะไรนิดนึง มีเศษกรวดเศษทรายเข้าไปหน่อยนึงรวนนะครับ ผมบอกไว้ก่อนว่ารวน ต้องใส่กรองทุกครั้งนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนแล้วเราก็ประกอบเครื่องกันเลยครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะไปลอง test กันดูครับ ตอนนี้เครื่องติดแล้วนะครับ ก็ลองฉีดดูเลยครับ แรงแล้วนะครับ เครื่องทำงานตลอดแล้วนะครับ เนี่ยครับ แต่อาการนี้เหมือนจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยน O-ring ด้วยครับ เครื่องลูกค้าอายุการใช้งานก็นานแล้วครับ ควรจะเปลี่ยน O-ring นะครับ ระยะหนึ่งปีควรเปลี่ยน O-ring แรงดันทีหนึ่งนะครับสำคัญนะครับ O-ring แรงดัน เรามาแกะเปลี่ยน O-ring กันครับน็อตสี่ตัวนี้นะครับ ยกฝาขึ้นมาครับ เปิดฝามานะครับ จะเห็นน้ำมันนะครับ ควรเปลี่ยนน้ำมันด้วยนะครับ น้ำมันเครื่องอะไรก็ได้ครับ มอเตอร์ไซค์รถยนต์รถเบนซ์รถกระบะ มอเตอร์ไซค์จักรยานฮอนด้าอะไรก็เปลี่ยนได้ครับ อันนี้คือ O-ring แรงดันนะครับ ควรจะเปลี่ยนนะครับ หนึ่งปีควรจะเปลี่ยน ของใครที่ไม่แรงนะครับ ควรเปลี่ยนตัวนี้ครับ มีผลครับ หลังจากที่เปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้ของเก่าครับ เนี่ยครับ สปริงพวกเนี่ยเล็กๆน้อยๆอะครับ หักข้อหนึ่งหรือว่ามีเศษกรวดเศษทรายเข้าไปก็รวนนะครับ ต้องล้างระบบใหม่นะครับ ก็ประกอบกันเลยครับ แล้วเราจะไปลอง test อีกทีนะครับ นี่คือประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เสียหายก็มี O-ring แรงดันนะครับ แล้วก็ชุด pressure switch นะครับ สวิตช์แรงดันนะครับ เดี๋ยวเราไป test กันเลยครับ หลังจากเปิดเครื่องนะครับ เครื่องติดแล้วนะครับ ปืนแรงกว่าเดิมครับ สังเกตดูเลยปืนแรงกว่าเดิม ฉีดแรงกว่าเดิมครับ สายไม่สั่นแล้วนะครับ ถ้าไม่แรงสายมันจะกระตุกกระตุกครับ อันนี้เราก็ฉีดทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็ทิ้งไว้สักสองนาทีครับ ถ้าไม่มีอาการสะอึกหรือกระตุกอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ เราทิ้งไว้เลยสองนาที หลังจากครบสองนาทีแล้วนะครับ เรามาลองฉีดอีกทีครับ แรงครับ ก็เครื่องนี้เดี๋ยวเราไปลองประกอบกันเลยครับ สำคัญนะครับ O-ring แรงดันควรเปลี่ยนทุกหนึ่งปีนะครับ กรองควรใส่กรองสองชั้นนะครับ เนี่ยครับ แรงแล้วนะครับ เวลาเรา test เครื่องเราจะทิ้งไว้สักสองนาที หรือบางคนก็ดูดบุหรี่สักมวนหนึ่งแล้วก็ถ้าเครื่องไม่มีอาการสะอึก หรือทำงานเองก็ถือว่าใช้ได้ครับ เนี่ยครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป test กันอีกรอบครับ อันนี้ไม่มีน้ำรั่วไม่มีน้ำซึมตรงไหนเลยนะครับ แห้งๆเลยครับ เปิดเครื่อง test เลยครับ เนี่ยครับ แรงแล้วนะครับ เปิดครั้งแรกจะไม่แรงนะครับ เพราะว่าในระบบน้ำยังไม่เต็มระบบนะครับ พอเวลาน้ำเต็มระบบแล้วก็จะแรงปกติครับ เนี่ยครับ แรงนะครับ จบครับ เครื่องนี้ เป็นที่ชุด pressure switch ครับ ทิ้งไว้สักสองนาทีนะครับ มาครับ ครบสองนาทีแล้วครับ แขนผมโคตรดำเลยครับ ไปออกทริปมา ก็เนี่ยครับ แรงนะครับ เครื่องทำงานปกติแล้วครับ อาการเสียก็มี O-ring กับชุดก้านสวิตช์ครับ ก็จบงานนะครับ เครื่องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอบคุณครับ จุ๊บจุ๊บ